อีกไม่กี่นาทีแล้วครับเหลือประมาณ 20 นาทีนะครับผม อัปเดตใหม่ก็จะมาแล้วครับสำหรับเกม Pet Simulator X นะครับผม อ๋อไอ้นี่ก่อนอัปเดตเราจะได้อัปเดต High Gift นะครับผม เอาสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะมาเผื่อจะได้ตัวดี มา ขอแจมๆรัวรัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่มา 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 Party Tiger ขอบคุณมาก โอ้ยเอ้ยแต่มัน companion 60%เลยนะ เยอะกว่าไอตัวอากอนนี่อีก เออ เอามาใส่เลย <laughs> นี่ทั้งเซตนี่คือจะแบบตัวอีเวนต์ทั้งนั้นแล้วนะ โอเคครับ มาตอนนี้จะอัปเดตในอีก 10 วินาที 3 2 1 มาแล้วครับ อัปเดตใหม่ฮะ 11 มีนาคม Patrick Event Patrick World โลกใหม่ฮะ แล้วก็ Patrick Currency แล้วก็มี Patrick Pet สัตว์เลี้ยง Patrick นะฮะ แล้วก็ไข่ Patrick มี Giant Rainbow Event อีก โอ้โห Event อีกแล้ว แล้วก็ Lucky Block คูณ2 Luck Event แล้วก็ Power Leaderboard นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหา นี่คืออัปเดตทั้งหมดใน week นี้ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาสำรวจ โอ้โห นี่สินะ เดี๋ยวมาดูหน้าเว็บกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อมูลแบบละเอียดนะฮะ มาดูรายละเอียดหน้าเว็บกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ St. Patrick Event เป็นอีเวนต์ใหม่นะฮะ ซึ่งจะมีปืนส่งไปอีกโลกหนึ่งนั่นก็คือ St. Patrick World นะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ตรง town เลยนะฮะ town area ก็คือเมืองเริ่มต้นนั่นแหละนะครับ และลักษณะเมืองต่อไปนั่นก็คืออันนี้นะฮะ St. Patrick World พื้นที่อยู่ 4 area นะฮะ และจะต้องทำ quest ด้วยเพื่อที่จะให้ผ่านนะครับ เขียวชะอุ่มมาเลยนะฮะ แผนที่นี้มาดูต่อไปฮะ St. Patrick Currency คุณจะต้องหา Clover Coin ตาม map ต่างๆ โดยจะต้องทำลายไอ้หม้อตรงนี้ เพื่อที่จะได้Clover Coin นะครับ เราจะต้องทำลายหม้อแบบนี้ และเหรียญ Clover Coin จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วมาดูสัตว์เลี้ยงของ world นี้ดีกว่า St. Patrick Pet ฮะ มีแบบใหม่อยู่ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็น Huge อีก 3 ตัวนะครับ ซึ่งมี Huge Leprechaun Cat นะครับ แล้วก็ Huge Clover Unicorn แล้วก็ Huge Clover Dragon นะครับผม 3 ตัวนี้เป็น Huge ตัวใหม่นะครับ หวังว่าผมจะได้บ้างนะ <laughs> แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอีก 5 ตัวนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของเซนต์แพทริกนะครับผม แล้วก็จะมีตัว Secret ด้วย นั่นคือ Secret Clover Unicorn แล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆ ตัวปกติคือ Leprechaun Cat แล้วก็ Irish Corgi Clover Fairy แล้วก็ Clover Axolot นะครับผม นี่สัตว์เลี้ยงทั้ง 5 ตัว แน่ น่าสะสม น่าสะสม St. Patrick Egg นะครับ ก็จะเป็นไข่รูปแบบใหม่ทั้ง 4 ฟองนะครับผม มี 4 ลักษณะด้วยกัน 4 โซนดีกว่า เรียกว่า 4 โซนดีกว่า <laughs> ไอพวก Huge จะอยู่ตามพวกนี้ด้วยเนาะ นี่ถ้าผมเปิดอยู่ตลอดนี่น่าจะใช้เวลาพอสมควร <laughs> อ้าว ต่อไปครับ Giant Rainbow Event โอ้โหมีอีเวนต์แบบนี้อีก จะปรากฏที่ town นะฮะทุก 4 ชั่วโมง เราจะต้องทำลายทั้งหมด 5 ใบ และดูเหมือนว่าไอหีบตัวนี้เราจะต้องให้เพื่อนมาช่วยตีด้วยนะฮะ และการตีหีบนี้เราก็จะได้ไข่อีก แล้วก็จำนวนเหรียญ Clover จำนวนมาก และไอ้เจ้าตัว Huge Clover Dragon นะครับ จะปรากฏได้เฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะฮะ This is the only way to get The Hill Clover Dragon ถ้าอยากได้ตัวนี้คือต้องมาตีตัวนี้เท่านั้นสินะ ทุก 4 ชั่วโมงนะฮะ นี่คือลักษณะ rainbow rainbow อะไรวะ rainbow แล้วก็ตรงนี้ฮะ เหมือนถ้วยมาม่าเลย ทองมาใช่ ต่อไป Lucky Block กล่อง Lucky Block ปริศนานะครับผม ซึ่งจะปรากฏทุกๆที่เลยนะครับผม ตีออกมาก็จะได้เป็นแบบพวกสัตว์เลี้ยง booster diamond แล้วก็เหรียญ แล้วมันจะได้แบบสัตว์พิเศษบ้างไหม <laughs> อันนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีอีเวนต์นี้อีกนะฮะ คูณ2 Luck Event มีคูณ 2 ทั้งสัปดาห์เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะ Power Leaderboard นะครับผม เป็นการแสดงโชว์พลังของตัวละครของเรานะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงที่เราใช้เนี่ย มีพลังเท่าไหร่ มีโชว์แล้วครับผม นอกจาก RAP Leaderboard แล้วนะฮะ ตอนนี้มี Power Leaderboard แล้วนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าอีเวนต์ดาวตกจะยังอยู่นะ เมื่อกี้แจ้งเตือนอยู่ <laughs> นี่ยังอยู่อยู่เลยนี่ เพิ่งแจ้งเตือนเลย มาไหนขอดูหน่อยทีละอย่าง อันนี้คือหม้อเก็บเหรียญ Clover Coin สินะ โอ้โอ้แต่กว่าจะได้10,000ก็นะตีแป๊บเดียวอยู่ แล้วก็นี่คือ Lucky Box สินะ ซึ่งจะให้ทั้งเป็นเพชรเหรียญหรือไม่ก็ booster หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะไหนดูซิเผื่อจะได้ของดี <laughs> มีแต่เพชร เฮ้ย สัตว์เลี้ยง อะไรเอ่ย Golden Cow เอามาทำไมก็ไม่รู้ นี่ไง Lucky Box อย่างหนึ่งสีเหลือง You got Epic Diamond Drop Epic ขนาดนั้นได้เท่าไหร่ 530 600 <laughs> นี่ Epic เลยนะอ๋อ อาจจะเป็นแบบ map แรกๆก็ได้ ถ้าไปลอง map อื่นที่แบบไกลๆอย่างนี้ ผมว่าน่าจะได้เยอะกว่าโอ้เป็น M เลยเหรอโอ้ M เยอะมาก โอ้ย ฟาร์มตรงเนี้ยฟาร์มเหรียญตรงเนี้ยได้แล้ว แป๊บๆเองเอาเดี๋ยวมาดูกล่องกล่องบ้างกล่องบ้างกล่องใช้เวลาตีนานอยู่อะถ้าอันนี้อะ โอ้158 quarter trillion ดูดิแป๊บๆ100 ล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับป้าเขาให้ ต่อไปลองกล่องนี้สิได้อะไรถ้ามาหมดถ้ามา world นี้ Epic Diamond Drop เพิ่มจากปกติขึ้นมา 400 เพิ่มจากปกติมานิดหนึ่งแม่อ่ะ ประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้าหม้อเหรียญ Clover แล้วก็ไอ้เจ้ากล่อง Lucky Box นะฮะ เอาครับ ตอนนี้ได้เวลาไปโลกของเซนต์แพทริกแล้วครับผมผมว่าได้เวลาไปสักทีไปโลกนั้นกันดีกว่าฮะ ไป วู้บินไปเลย นี่สินะ St. Patrick Event อ๋อ นี่ไงเขาจะมี quest ให้ทำก่อนถึงจะแบบปลดล็อกโซนอื่นๆได้นะฮะ มาไหนขอดูหน่อย อันดับแรกเลยคือ break 150 Clover Coin อันนี้จะต้องจบ quest อันหนึงให้ได้ก่อน แล้วก็ Finish Quest 2 อ่ะ ลองไปสักอันดิ 3,000 7,000 อ่ะ อ๋อ คือโอเคเข้าใจแล้ว คือเมื่อกี้เนี้ยที่เราตีไปก่อนนะเนี้ยคือไม่นับเว้ย พอเรามาเข้าตรงนี้ปุ๊บ มันถือว่าเพิ่งรับ quest <laughs> ก็คือเราจะต้องไปตี 148 อัน โอเค ได้รู้เรื่อง เรามาเปิดไข่กันหน่อยดีกว่า เอาสัก 10 ฟองแล้วกันนะฮะ เปิด Ultra Lucky มาแล้ว ขอฮิ้วหน่อยไหมสัก 10 ฟองก่อนแล้วกันป้าบเขาให้ rare ล้วนๆ นี่ขนาดเพิ่มโชคคูณ2ของที่เขาให้ใหม่นะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้แต่ตัวอะไรมาวะเนี่ย ขอแจมๆหน่อยเถอะ Epic Golden Irish Corgi rare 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 ล้วนๆโอเคผมว่าผมพอดีกว่าสุ่มไปรู้สึกจะเกลือเหลือเกินโอ้ยโยโยโอ้ยโยโยระหว่างที่ผมฟาร์มนั้นอยู่ๆมีอีเวนต์เกิดขึ้นมาแล้วครับ St. Patrick Giant Rainbow Event จะเกิดขึ้นในอีก 15 นาทีนี้ แล้วก็มี comet โผล่มาอีก โอ้ยหลายอีเวนต์จัดตีอันนี้แป๊บหนึ่งเอาเพชรเอาเพชร comet ก็ยังอยู่นะฮะโอเค 40M เดี๋ยวเราจะไปรอที่ town แล้วกันนะอีก 12 นาทีนะครับ St. Patrick Giant Rainbow Event จะมาในอีก 5 4 3 2 1 มาแล้วครับ ไหนอู้โผล่มาแล้ว มีเวลาจำกัดไหมหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราต้องรีบไปตี เราต้องไปช่วยตี มา โอ้โห นี่สินะ rainbow โอ้โห480 quadrillion เยอะอยู่นะ ต้องให้เพื่อนช่วยมาช่วยตีอ่ะ แล้วมีปลดล็อก 5 อันนี่ไง 1 2 3 4 5 แต่ก็ตีไม่นานนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องต่อไปเนี่ย จะตีนานกว่าเดิมหรือเปล่า กล่องหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 2 นาที 2-3 นาทีได้มั้ง คืออยู่กับความแรงของผู้เล่นที่มีอยู่ณตอนนี้ ตอนแรกนึกว่าจะได้แบบถ่าย rainbow part หน้าได้เนี่ย แต่ไหนๆมันก็โผล่แล้ว ก็เลยถ่ายมาให้ดูเลยแล้วกัน มากล่องที่ 2 ใกล้จะได้แล้วฮะ อีกนิดเดียว คอยรับเหรียญคอยรับของที่จะตกตรงนี้ก่อน ก่อนเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน <laughs> มันไหลลงไปเลยอ่ะ โอเคมาไปตีอันต่อไปกันอีกแค่3นะฮะ อุ้ยนั่นไงไข่ที่เราจะต้องไปเปิดนะฮะ อยู่นู่น โอ้รอบนี้ 1,500 quadrillion เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ กล่องที่3ตูมเก็บก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวหาย <laughs> เดี๋ยวล่วงหายไป มากล่องที่ 4 2,000 quadrillion โอ้โหอันสุดท้ายผมว่า 5,000 ทุกคนลองทายดูว่าอันต่อไปจะเท่าไหร่ 2,500 4,000 หรือ 5,000 หรือจะ 3,000 เดี๋ยวมาดูกัน ของรางวัลรออยู่ข้างหน้าแล้วและไข่นะฮะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะฮะ จะมีสัตว์พิเศษของด่านนี้นะฮะ Huge Clover Dragon นะครับผม รออย่างเนิ่นนานใบนี้คูณ 5 ด้วยนะ เต็มไหลเต็มไหล ไปจ้า ไหลไปข้างหน้าเลยจ้า มาเราส่งสัตว์เลี้ยงไปข้างหน้ารอเลยนะฮะ โอเค โอ้โห เหรียญเพียบ เหรียญเพียบเลยจ้ะ เหรียญเพียบเลยจ้ะ เอาละครับ 2,500 ครับ กล่องนี้ 2,500 ฮะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบ 5,000 แล้วนะ แล้วตอนนี้คือใกล้จะถึงข้างหน้าแล้วฮะ อีกไม่กี่อึดใจเดียว อุ้ยใกล้แล้วครับ หีบสมบัติอันนี้ใกล้จะพังแล้ว ในที่สุดเราจะได้ไปข้างในแล้วครับ 5 4 3 2 1 วู้เย้ในที่สุดเราก็ปลดล็อกข้างในแล้วครับ ไปพุ่งไปเลย แล้วมีของให้ตีเพียบ เยอะเลยนะฮะ เอาแล้วไอ้นี่เลยเหรอ Irish Corgi epic อ๋อไอ้นี่ไงมันเป็นโซนไอ้นี่ไงไหนดูไข่ตรงโซนนี้ซิต้องใช้เท่าไหร่ 4.5M ต่อ 1 ฟองโอ้แล้วฮิวเยอะมากฮิว3ตัว แต่โอกาสได้น่าจะน้อยอยู่แน่เลย <laughs> เอาผมขอลองเปิดหน่อยแล้วกันมาไปเปิดเปิดเปิด Epic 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 ล้วนๆ อุ้ยมาแล้ว Clover Axolotl ครับ ระดับ mythical ระดับตำนานมาแล้วตัวหนึ่งอุ้ยได้พร้อมกันหมดเลยเหรอ <laughs> แต่อยากได้ฮิวอ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ฮิวนะฮะ ว้าวตำนานมาอีกตัวเลยฮะ แต่ดูจากแชทนี่คือได้ตัวตำนานเยอะอยู่นะ ผมว่าเปิดไข่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปยาว แล้วว่าตัดต่อนี้ผมได้อัดทิ้งไว้ระหว่างเปิดไข่นะฮะมาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ แต่ผมปิดตัว epic ไว้นะฮะอาจจะไม่ได้ ตัวที่ผมได้นะฮะ Legendary โหเพียบเลยจ้า Legendary เพียบเลย และตอนนี้ตัว Mythical นะฮะอุ้ย what อ๋อ Giant Rainbow Event end แล้วครับ อ๋อ จบแล้ว มีเวลาจำกัดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง เอาเมื่อกี้ยังพูดไม่จบ ได้ตัวตำนานนะฮะ Clover Axolotl มา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวด้วยกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวส่วน part ต่อๆไปก็เดี๋ยวอาจจะมาแบบเปิดโซน หรืออาจจะเปิดไข่มาดูซิว่าอีเวนต์สัปดาห์นี้ผมจะได้ตัว Huge สักตัวหรือไม่สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ